สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้นะครับอัดมีรถเกรดเดอร์นะฮะขนาดกระทัดรัดนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น GD 305A-1 นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่สายกระทัดรัดสายคล่องตัวนะฮะเข้าทรงเข้าซอยนะฮะงานอบตเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆตอบโจทย์มากๆเก็บเรียบเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่มาสวยด้วยนะฮะลูกค้าสเปคหัวเก๋งเนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเขาจะมีตัวสแกริฟายด้านหน้านะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะ พร้อมบวกพร้อมบวกนะครับสแกริฟายพร้อมนะครับชุดปั๊มด้านหน้านะฮะมาแห้งสวยดีมากนะครับจุดรั่วซึมนี่ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งๆกริบๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ Bridgestone นะฮะเป็นยางเบอร์ 900-20 นะฮะหรือว่า 9.00-20 นั่นเองสภาพยางเนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยทั้ง 6 เส้นเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมาก KOMATSU นะฮะงามๆนะครับคันนี้นะครับชุดแข่งชุด arm ของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากเนื้อตัวเนี่ยโอ้โหเนียนมากๆนะตัวนี้นะครับนี่เนียนกริบเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเป็นเครื่อง KOMATSU 6D95 นะครับตัวนี้นะครับ 6D95L นะครับ นี่นะครับอันนี้สภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งด้วยนะครับนี่ด้านหลังสวยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝั่งเทอร์โบนะครับไม่ใช่เทอร์โบขออภัยฝั่งท่อไอเสียขออภัยนะครับตัวนี้ไม่มีเทอร์โบเป็นเครื่อง6สูบธรรมดานะนี่นะฮะ นะครับเนียนกริบบอกเลยจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะลูกค้าแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่งามๆนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งกันนะครับนี่นะฮะชึบนี่เปิดขึ้นมาภายในนะครับสภาพหน้าตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่งามๆนะฮะเกียร์นะครับจะมีทั้งหมด6เกียร์เดินหน้า6ถอยหลัง5ตามนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลอง control กันก่อนเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะอันนี้คือตัวกดขึ้นลงใบมีดสองฝั่งนะ นี่นะครับก็ขึ้นลงได้สบายๆบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยนะฮะแรงดีพร้อมลุยนะครับอันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องช่วยนะนี่นะฮะ ก็กดตัวเราได้สบายๆปั๊มแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง control เองกันอันนี้ตัวสแกริฟายขึ้นลงด้านหน้านะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะฮะ ขึ้นลงสแกริฟายนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้บิดนะฮะใบมีดนะครับ นี่บิดใบมีดหมุนใบมีดขออภัยนะฮะหมุนใบมีดซ้ายขวานะครับนี่นะครับ ได้ปกตินะครับ เอวนะฮะบิดได้แบบนี้เลยเป็นเอวอ่อนนะครับ นี่นะเอาไว้ดิ้นนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมลุยต่อมาเลี้ยวนะฮะล้อเลี้ยวนะครับ นี่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวสไลด์ใบมีดนะครับนี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับพร้อมลุยระบบครบนะฮะปั๊มแรงนะครับ ตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างในส่วนของเกียร์เนี่ยผมอาจจะลองไล่ได้ไม่ครบทุกเกียร์นะครับก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าบางทีหน้างานมันแคบนะครับ เราไล่ได้ไม่พอนะแต่ว่าจะไปให้ได้ไกลสุดเท่าที่ทำได้นะครับ ถ้าเกิดได้ครบเนี่ยก็ดีไปนะครับ <laughs> โอเคนะครับนี่เริ่มเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ นะฮะสองนะครับ สามนะครับ โอเค เดี๋ยวตั้งหลักถอยหลังก่อนนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวจัดทรงก่อนนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะฮะลูกค้า นะฮะสอง สามนะครับ นะครับ โอเค อันนี้อาจจะไล่ได้ครบนะ เพราะว่าหน้าร้านมีพื้นที่พออยู่นะครับนี่นะฮะตะกี้มาถึงเกียร์สามเนาะเดินหน้าเกียร์สามนะครับ สามสี่นะครับ ห้านะครับ หรือแล้วก็หกนะครับ นี่นะครับ เดินหน้าเนี่ยครบทุกเกียร์นะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมเตรียมถอยหลังต่อนะครับนี่นะฮะถอยหลังเกียร์สามนะครับนี่นะครับ ไปนะครับเบิร์ด นะครับเบิร์ดสี่นะครับ นะครับปื๊ด นี่นะครับ ครบทุกเกียร์นะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับนี่บอกได้เลยว่าพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเกียร์ครบทุกเกียร์ระบบ control ครบเบรกดีพร้อมลุยพร้อมใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเกรดเดอร์นะครับ KOMATSU GD 305A -1 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกปั๊มนะฮะระบบการใช้งานของเขาเนี่ยเกียร์เกลือของเขาเนี่ยมาครบหมดนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยตัวนี้นะฮะ800,000กว่าบาทเท่านั้นจ้ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ